งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ เยาวชนในปัจจุบันเป็นเยาวชนที่อุดมไปด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังอยากรู้อยากเห็น อยากเปลี่ยนแปลง หากเขาได้รับการอบรมกล่อมเกลาที่ถูกทาง เขาเหล่านั้นจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง ส่งเสริมให้ประเทศชาติรุ่งเรือง และมั่งคั่งยิ่ง พระบรมราโชวาท รัชกาลที่ 9ครูดีสี่ย่อมติดถึงศิษย์ด้วย ศิษย์ดีช่วยเชิดครูชูศักดิ์ศรี ครูชูศิษย์เพราะว่าคิดให้ศิษย์ดี ศิษย์ชูครูเป็นผู้มีกตัญญู
ฟ้าส่งให้ ครู
กลุ่มโรงเรียนสโนห้วยใต้
เกิดมาเป็นผู้ชี
สังกัดสำนักงานเขตพื้น้ที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต
ให้ ศิษย์เดินตาม
3 ขอนำท่านผู้มีเกียรติรับชม
เส้นทางจุดหมา
วีดิทัศน์งานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการกลุ่มโรงเรียนสโนห้วย่ใต้ประจำปี
ยปลายฝัน แค เพียงหนึ่ง ศิษย์เจริญดังใจมุ่งหวัง
2566 โดยมีรายนามผู้ที่เกษียณ 10 ท่านดังนี้
ครูนี้ก็
1.
มีพลัง
นายประดิษฐ์อินทหอม ช่างพัสดุส
สอนศิษย์ให้เป็นคนดี
.4 โรงเรียนบ้านหนองคล้า
ฟ้าส่งให้
2. นายสุไทย ผิวเรือง
เกิดมาแทนคุณแผ่นดิน
พนักงานพัสดุส .4 โรงเรียนบ้านสมบูรณ์
แรงยังไม่สิ้น
3. นายเทพพิทักษ์ศรีลาวงศ์ครูโรงเรียนบ้านขนุนวันธรรมศาสตร์ศรีสะเกษ 2515 4.
จะทำหน้าที่ต่อไป คำสอนสั่ง ให้
นางเกยูนคู่กระสัง
ศิษย์จงฟังนำปรับไปใช้
ครูโรงเรียนบ้านขนุนวันธรรมศาสตร์ศรีสะเกษ 2515 5.
ก้าวเดินให้ถึง เส้นชัย
นางสาวยุวดีน้อยสงวน
วันนี้ครูได
ค้รูโรงเรียนบ้านสวาย
ภาค วัน
6. นายสุพล
เกษียณของชีวิตราชการ
มากนวล ครูโรงเรียนบ้านสวาย 7. นายจิรศักดิ์จันทรักษ์
สุด เส้นทาง
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแขว
สารฝันที่60 ปี
8. นายเทิดศักดิ์ โสดาพรหม
ฝากความรัก
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย
มอบดวงใจให้ศิษย์คนด
9. นายธีรศักดิ์
ี
บัวศรี
ขอพรพระ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขนุน
บารมี
วันธรรมศาสตร์ศรีสะเกษ
ในหลวงคุ้มครองปลอดภัย
2515 10. ดร.
ฟ้าส่งให้
สุนทรกุมรีจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสโน
ครู เกิดมาเพื่อสู้อดทน ดีร้ายรวยจน ทุกคนคือศิษย์ของครู ยอมทนลำบาก เหนื่อยยากหวังศิษย์เรียนรู้แสงเทียนของความ
ข้อมูลทั่วไป นายประดิษฐ์ อินทหอม เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2506 เข้ารับการแต่งตั้งบรรจุเป็นนักการภารโรง โรงเรียนบ้านหนองคล้า สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2529 ประวัติการทำงาน พ.ศ. 2550 ปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นพนักงานบริการ พ.ศ. 2552 ปรับตำแหน่งเป็นช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 ตามคุณสมบัติ พ.ศ. 2553 ปรับตำแหน่งเป็นช่างครุภัณฑ์ระดับ 3 พ.ศ. 2555 ปรับตำแหน่งเป็นพนักงานพัสดุระดับส3ตามคุณสมบัติ พ.ศ. 2558 ปรับตำแหน่งเป็นพนักงานพัสดุระดับส4ตามคุณสมบัติ รวมอายุการทำงาน 37 ปี 5 เดือน ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติงานอยู่โรงเรียนบ้านหนองคล้า ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถ ทั้งแรงกายแรงใจเสียสละทั้งทุนทรัพย์ของตนเอง เพื่อร่วมช่วยพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองคล้าอยู่เสมอ จึงทำให้เป็นที่รักของนักเรียน คณะครูบุคลากรและชุมชน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดิน ตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีครับ กับผมนายสุทัยผิวเรือง พัสดุ ดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนบ้านสมบูรณ์ จะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 นี้ รู้สึกใจหาย ที่ต้องเกษียณอายุราชการ ผมก็ขออวยพร ให้ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขะพละเทินขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเทพิทักษ์เสรวงศ์ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ 65 หมู่ 15 ตำบลสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษาจบครุศาสตร์บัณฑิตที่วิทยาลัยครูสุรินทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านกันทรมตำบลกันทรมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านขนุนเมื่อ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2550 ข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของไทย ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนทำอะไรต้องทำจริงทำแล้วให้ได้ผลดีไม่ได้ผลดีก็อย่าทำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกยูนคู่กระสัง เกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2506 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 16 หมู่ 12 ตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ การศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มัธยมศึกษาโรงเรียนขุขันธ์ ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยพละศึกษาศรีสะเกษ ปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พ.ศ. 2533 ณ โรงเรียนบ้านโกแดง ปัจจุบันก็คือโรงเรียนบ้านท่าพิทยาคม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านขนุนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ.
2548 จนถึงปัจจุบัน การทำงานมีความภาคภูมิใจก็คือ ได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำให้เด็กๆมีความรู้ ไม่เฉพาะด้านวิชาการ แต่จะสอนเน้นให้เด็กรู้จัก การประกอบอาชีพด้วย คติพจน์ประจำใจทุกชีวิตจะมีค่าถ้าเกิดมารู้จักการทำหน้าที่ สวัสดีค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เกษียณอายุราชการนายเทิดศักดิ์โสดาพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย ประวัติส่วนตัว นายเทิดศักดิ์โสดาพรหมเกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 อยู่บ้านเลขที่ 83 หมู่ที่ 10 บ้านละลมกลาง ตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2516 เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านโกแดง หรือโรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคมในปัจจุบัน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2519 เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านละลม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2522 เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2524 เรียนจบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2535 เรียนจบระดับปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2549 เรียนจบระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการครู วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2524 ได้รับการบรรจุข้าราชการครู ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านทำนก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ จนถึงวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 21 ปี ประวัติการรับราชการครูในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน วันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือ กิ่งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านสาบานสามัคคี วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมบูรณ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย จนถึงปัจจุบัน ซึ่งรวมระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนทั้งสิ้น 21 ปี รวมอายุราชการทั้งสิ้น 42 ปี หลักการปฏิบัติงาน คือการรู้จักครองตน ครองคน ครองงาน และตั้งใจปฏิบัติงานให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
สวัสดีครับ ผมนายเทิดศักดิ์โสดาพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย วันนี้ รู้สึกดีใจ ที่เพื่อนพี่น้อง เพื่อนครู ที่เคารพรักทุกท่าน ได้พร้อมใจกันมาแสดงความ ชื่นชมยินดี แสดงมุทิตาจิต สำหรับผู้เกษียณ กับผม วัย อายุ 60 ปี บริบูรณ์ ในเดือนกันยายนนี้ที่จะถึงนี้ ก็เป็นวัยที่ ต้องอำลาจาก ชีวิตราชการครู ผมบรรจุเมื่อ วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2524 ที่โรงเรียนบ้านทำนบ และได้ทำหน้าที่ปฏิบัติ การสอน อย่างเต็มความรู้ความสามารถ นี่คือความภาคภูมิใจ และได้ บำเพ็ญตน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียร มีความซื่อสัตย์สุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นครู ได้มีความภูมิใจในการ สร้างคน ให้เป็นคนที่สมบูรณ์ มีคุณภาพ มากยิ่งขึ้น ในปี 2545 กับผมได้เปลี่ยนสายงานสอน ไปเป็นผู้บริหาร อยู่ที่ โรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ในการ ใช้ชีวิตผู้บริหาร เป็นการ เปลี่ยนสายงานในรูปแบบใหม่ ซึ่ง การบริหาร อันดับแรกจะต้องบริหารบุคคลให้ได้ ถ้าบริหารบุคคลได้ ทุกอย่างก็ไปอย่างราบรื่น โดยใช้ หลักการบริหาร เป็นคุณธรรม ซึ่งเรียกว่าพรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คือทำอย่างไรให้ คนในองค์กร ได้ มีความสุขในการทำงาน ได้มีความรู้ความสามารถ ได้มี ความเข้าใจ ในหน้าที่การงาน ในการปฏิบัติงานเพื่อให้ เกิดการพัฒนาทางด้านการศึกษา จนกระทั่ง วันที่ 25 ธันวาคม 2557 ผมได้ ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย จนถึงปัจจุบัน หลักในการทำงาน ก็คือการครอง ตน ครองคน ครองงาน และตั้งใจปฏิบัติงานให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรให้ พี่น้องเพื่อนครูทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวนะสุขภละ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้ร่ำให้รวยและโชคดีตลอดไปครับ
ดร.สุนทร กุมรีจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสโหน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3
สวัสดีครับ ผมสุนทรกุมรีจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสโหนสปปศรีสะเกษเขต 3ประธานชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ และนายกสมาคมลูกเสือศรีสะเกษเขต 3ผมมีความ รู้สึกภาคภูมิใจที่โชคดี ได้ เกิดมาและได้ทำหน้าที่ครู เป็นผู้ประกอบวิชาชีพครู กับการศึกษา มา ร่วม 41 ปี ในความโชคดีตรงนี้ผมมองว่า ครูนั้น เป็นวิชาชีพที่ได้รับการยอมรับ เคารพนับถือจากสังคมสูง เพราะครู เป็นวิชาชีพ ที่ต้องใช้ ความรู้ทางวิชาการมาก และต้องมีความสามารถ ในการสอน มีจิต วิญญาณ เปี่ยมด้วย คุณธรรม และความเมตตาต่อ เด็กความเมตตาและกรุณาต่อเด็กต่อลูกศิษย์ต่อผู้เรียนสูงจึงถือว่าเป็นวิชาชีพที่ มีจรรยาบรรณ ในการ ดำรงหน้าที่ ดังนั้นการเป็นครูจะต้องเป็นนักสอน นักสอนนั้น ก็คือ ครูที่มีความสามารถเป็นพิเศษกว่าคนธรรมดา หมายความว่านักสอนก็คือ ต้องเป็นนักจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านสุขภาพ ให้ ผู้เรียน หรือนักเรียน มีสุขภาพแข็งแรงทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคม และก็อยู่ ในสังคมสงบสุขได้ในส่วนที่สอง นักสอนนั้นจะต้อง มี ความสามารถเป็นนักจัดกิจกรรม ที่จะพัฒนาพรสวรรค์หรือความถนัดของผู้เรียน ให้ผู้เรียนนั้น สามารถพัฒนาตนเองไปตามศักยภาพ ตามที่ถนัดที่ชอบและเขาสามารถที่จะนำไปสู่การประกอบสัมมาชีพดำรงตนในสังคมได้ อีกในส่วนที่สามก็คือ ครูจะต้องเป็นนัก พัฒนา คุณธรรม เป็นนักจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนนั้น เป็นคนมีวัฒนธรรมดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมที่งดงาม เป็นบุคคลที่ ปฏิบัติตามวินัยและระเบียบกฎหมายทางสังคม ในส่วน ที่ 4นักสอน จะต้องเป็นนักจัดกิจกรรมที่จะปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับเด็กผู้เรียน ไปสู่ความรักชาติ ศาสนาสถาบัน สำคัญ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณครูปลูกฝังปลูกสร้าง และก็เป็นที่มาของคำว่าครูคือผู้กำหนดอนาคตของสังคม เพราะฉะนั้นจึงถือว่าคุณครูทุกท่านนั้นมีคุณูปการต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งในสาขาวิชาชีพครู จึงต้องอาศัยคนดีคนมีคุณธรรมมีความรู้มีความสามารถ รู้จักหล่อหลอมกล่อมเกลาฝึกอบรมพัฒนา ผู้เรียนให้ไปสู่เป้าหมายของความเป็นคนดี และที่สำคัญถ้าหากว่า ผู้ นักสอนที่ดีเนี่ยได้รับการพัฒนาและเป็นผู้บริหารก็จะมีความรับผิดชอบเป็นสองเท่าเพราะผู้บริหารก็คือผู้ที่ เป็นหลักในการ conductor หรือควบคุมให้ภารกิจการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนั้นสำเร็จรูปผลอะไรก็ตาม ที่อยู่ร่วมกันด้วยความรู้ความสามารถกอบกับมีคุณธรรมร่วมกัน สังคมนั้นจะมีความสุข ประเทศชาติจะสงบสุข ถ้าหากว่าผ่านจากฝีมือครูดีขอให้พี่น้องครูทุกคนได้มีความสุขกับการประกอบหน้าที่ และทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ต่อไปในอนาคตให้ประเทศไทยได้เจริญก้าวหน้าด้วยมือครูขอบคุณครับ
ฟ้าส่งให้ครู เกิดมาเพื่อสู้อดทน ดีร้ายรวยจน ทุกคนคือสิทธิ์ของครู ยอมทนลำบาก เหนื่อยยากหวังสิทธิ์เรียนรู้ แสงเทียนของความเป็นครู ประดับไว้ ในวัย เกษียณ